สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาชมพระนะครับ กรุวัดศรีสวัสดิ์นะครับพระท่าท่ากระดานนะครับกรุศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับพระท่ากระดานนั้นจะมีพุทธศิลป์นะครับที่คล้ายพระฤาษีนะครับ เชื่อว่าเป็นพระฤาษีสร้างนะครับองค์นี้เนื้อตะกั่วสนิมแดงพี่น้องครับเรามาดูกันครับ พุทธศิลป์นั้นเห็นไหมครับลักษณะของ มวยผมขึ้นไปนะครับเหมือนพระฤาษีนะครับ ดวงตาปูดโปนนะฮะดวงตาจะปูดโปนนะฮะจมูกเป็นชมพู่นะครับเป็นลักษณะชมพู่เลยนะครับ สังคตินะครับชัดเด่นชัดนะครับมือขวาวางพาดเข่ามือซ้ายวางหน้าตักนะครับ มือซ้ายฝ่ามือใหญ่มากพี่น้องครับฝ่ามือใหญ่นะครับ เข่าทั้งสองข้างนั้นจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแง่งนะครับเป็นเป็น เป็นแง่งเขาเรียกว่า เป็นจุดมาร์คสำคัญนะครับที่เนี่ยออกมาเป็นแง่งนะครับสำคัญสองข้างนะครับ ด้านหลังนั้นจะเป็นลักษณะของ ยุบนะครับ จะเป็นแอ่งยุบลงไปทุกองค์นะฮะจะเป็นแอ่งยุบลงไปอย่างองค์นี้นะเป็นลักษณะของตะกั่วสนิมแดง ซึ่ง เป็นพระที่มีดีบุกกับตะกั่วนะครับพระเนื้อชินแต่ว่าถ้าตะกั่วเยอะเนี่ยการเวลาผ่านไปก็จะออกเป็นสนิมแดงอย่างนี้นะครับ นี่ครับหลังจะยุบนะฮะยุบลงไป นี่ครับหลังจะยุบลงไปลักษณะเนื้อพระนะครับก็จะออกเป็นตะกั่วสนิมแดงนี่เป็นชั้นๆเลยเห็นไหมครับ งดงามมากแดงลูกว่าที่เขาว่ากันนั่นแหละครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะส่องดูพาพี่น้องส่องดูลักษณะ ต่างๆนะครับเรามาดูกันครับให้ชัดๆนะครับ ลักษณะของดวงตานะฮะ นี่ครับดวงตาจะเป็นลักษณะตาปูดโปนเห็นไหมครับ ตาปูดโปนนะครับ ลักษณะของแง่งเข่าเห็นไหมครับแง่งเข่านี่ครับแง่งเข่า นี่ครับทั้งสองด้านนะครับจะเป็นแง่งออกมานี่ครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ อ่านวางเข่าวางมือข้างหลังจะเป็นหลุม นะครับลักษณะของหลุมนี่ครับ จะเป็นแอ่งเป็นหลุมลงไปบุ๋มลงไปนะครับจะเป็นแอ่งบุ๋มลงไป นี่ครับเป็นเอกลักษณ์สำคัญนะครับของพระนะครับท่ากระดานนะครับซึ่งจะมีทั้งเกตตรงเกตคดนะสำหรับองค์นี้ก็จะเรียกว่าเกตเกตตรงนะฮะเป็นเกตตรงนะครับ ออกเป็นเนื้อ แดงลูกว่าเรียกว่าตะกั่วสนิมแดงนะครับ ตะกั่วสนิมแดงลองส่องดูเนื้อพาพี่น้องส่องดูเนื้อนี่ครับ ลักษณะของเนื้อนะฮะองค์นี้ นี่ครับนี่นี่คือใบหน้านะครับ จมูกเป็นชมพู่เลยครับพี่น้องเห็นไหมฮะ เป็นชมพู่เลยตาปูดโปนนะครับดวงตาจะปูดโปนเหมือนพระฤาษี